ความเครียดนะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานเกินไป มันจะกัดกินทั้งใจและก็พลังชีวิตของเราอย่างเงียบๆ แต่ถ้ารู้จุดเปลี่ยน คุณก็จะเห็นว่าแค่ปรับมุมมองเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนความหนักให้กลายเป็นความเบาได้ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ และนี่ก็คือ 12 วิธีหยุดความเครียดที่ใช้ได้ผลจริง 100% ที่จะพาคุณกลับมาควบคุมใจของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่ 1 หยุดคิดซ้ำๆในเรื่องเดิมๆ หลายครั้งความเครียดมันไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ที่ใหญ่โตอะไรหรอกค่ะ แต่มันเกิดจากใจของเราเอง ที่ชอบคิดวกวนเรื่องเดิมๆ เหมือนกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่เข็มติดร่อง เจ็บครั้งเดียวก็พอแล้วค่ะ แต่ใจของเราดันไปกดซ้ำๆย้ำๆ จนมันกลายเป็นแผลที่ไม่มีวันหายไปได้ ลองสังเกตดูนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง มันอาจจะหนักหนาแค่ครั้งเดียว แต่ที่เราทุกข์ไม่เลิก ก็เพราะว่าเราเอาเรื่องนั้นมาฉายซ้ำๆในหัววันละ10รอบ100รอบ ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งนึกก็ยิ่งหนักใจ เหมือนกับว่าเราตั้งศาลเตี้ยขึ้นมาในสมองนั่นเอง แล้วก็ตัดสินตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดให้สมองเล่นงานเราเอง เมื่อนั้นความทุกข์ก็จะเบาลงทันที เพราะความจริงก็คือ เรื่องที่ผ่านไปแล้วมันก็จบไปแล้วค่ะ แต่ใจของเราไม่ยอมจบ ใจของเรานี่แหละค่ะที่เป็นตัวการใหญ่ คอยลากเราไปดูหนังเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆที่ไม่มีตอนจบ ถ้าอยากจะหยุดเครียดนะคะ ต้องกล้ากดปุ่มหยุดให้ได้ บอกกับตัวเองว่าพอแล้ว ฉันจะไม่ยอมให้ความคิดเดิมๆ มากัดกินหัวใจอีกต่อไป หันไปมองสิ่งใหม่ๆ มองสิ่งที่ยังรอให้เราลงมือทำ คนที่รู้จักหยุดวนความคิดเรื่องเก่า คือคนที่ปลดโซ่ตรวนออกจากใจตัวเอง จากที่เคยเดินติดหล่ม ก็เริ่มเดินได้คล่องขึ้น เบามากยิ่งขึ้น นี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนเล็กๆ ที่ทำให้ชีวิตทั้งชีวิตเปลี่ยนไป ข้อ 2 โฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ หลายครั้งที่เราเครียดไม่ใช่เพราะว่าปัญหามันใหญ่เกินไป แต่เพราะว่าเราอยากจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งๆที่ความจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เราควบคุมอากาศไม่ได้ใช่ไหมคะ ฝนตกหรือว่าจะแดดออกมันก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ เราควบคุมไม่ได้ เขาจะพูดจะคิดจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขา เราก็ควบคุมไม่ได้เช่นกัน เศรษฐกิจจะขึ้นจะลง จะมีวิกฤต จะเฟื่องฟูมันก็เป็นเรื่องของระบบใหญ่ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆ ก็คือใจของเรานั่นเองค่ะ เราเลือกคิดยังไง เลือกทำยังไง จะเลือกเดินไปทางไหน คนที่เครียด คือคนที่แบกทุกอย่างไว้บนบ่า อยากจะให้ทุกเรื่องเป็นได้ดั่งใจ อยากจะให้ทุกคนเป็นอย่างที่ตัวเองหวัง แต่โลกนี้ไม่เคยหมุนตามใคร โลกจะหมุนไปตามวิถีของมัน สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือ เลือกว่าจะปรับใจหรือว่าจะฝืนใจ ลองแยกให้ออกนะคะ อะไรที่เราทำได้ก็ลงมือทำให้เต็มที่ อะไรที่เราทำไม่ได้ ก็วางมันลงค่ะ อย่าให้มันเผาผลาญพลังงานชีวิต จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อเราเลิกไล่ตามสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วหันมาทำในสิ่งที่อยู่ในมือของเรา เราก็จะพบว่าความเครียดนั้นมันจะเบาลงครึ่งหนึ่งทันที เหมือนกับเรือที่ปล่อยให้คลื่นลมซัดไปตามทาง แต่คนที่คุมพายยังสามารถเลือกทิศทางได้ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันนะคะ ถึงจะมีพายุใหญ่แค่ไหน ถ้าใจยังจับหางเสือแน่น เราก็ยังสามารถพาตัวเองไปถึงฝั่งได้ และนี่ก็คือศิลปะของการอยู่กับโลกใบนี้ โฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ ปล่อยในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ออกไป แล้วคุณจะพบนะคะว่าความสงบมันไม่เคยอยู่ไกล แต่มันอยู่ในใจของเรานี่เองค่ะ ข้อ 3 เปลี่ยนจากคำถามว่าทำไม เป็นทำยังไง เวลาความทุกข์ถาโถมเข้ามา สิ่งแรกที่ใจมักจะทำก็คือ ถามว่าทำไมจะต้องเป็นฉัน ทำไมชีวิตฉันถึงเจอแต่เรื่องแบบนี้ คำถามแบบนี้นะคะ ฟังเผินๆเหมือนกับการหาคำตอบ แต่ความจริงแล้วมันคือกับดัก เพราะไม่มีใครตอบได้จริงๆหรอกค่ะว่าทำไมโชคร้ายถึงเลือกเรา ยิ่งถามก็ยิ่งวน ยิ่งถามก็ยิ่งจมอยู่กับความทุกข์ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนมุมมองจากที่ว่าทำไม ไปเป็นทำยังไง ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปทันที เพราะคำว่าทำยังไงนี่แหละค่ะ มันจะพาเราออกจากบ่อโคลนความคิด ไปสู่แสงสว่างของการลงมือ แทนที่จะจมอยู่กับความเสียใจ เราก็จะเริ่มมองหาทางออก แทนที่จะนั่งนับแผล เราก็จะเริ่มหาวิธีในการรักษา ชีวิตนี้ไม่ได้วัดกันที่ว่าใครโชคดีใครโชคร้าย แต่วัดกันที่ว่าใครลุกขึ้นมาได้เร็วกว่า ใครเปลี่ยนจากคำถามที่ไม่มีทางตอบ มาเป็นคำถามที่พาเราไปข้างหน้า จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ก็คือเลิกถามว่าทำไมฟ้าถึงผ่าลงมา เลิกถามว่าทำไมคลื่นถึงซัดแรง แต่ให้ถามว่า แล้วฉันจะหาที่หลบได้ยังไง จะว่ายไปทางไหน จะเอาตัวรอดได้แบบไหน เพราะชีวิตไม่เคยสงสารใครหรอกค่ะ แต่ชีวิตให้โอกาสทุกคนเสมอ กับคนที่เปลี่ยนจากการบ่นเป็นการลงมือ จากการที่เอาแต่โทษโชคชะตา เป็นการหาทางไปต่อ และเมื่อถึงวันนั้น คุณก็จะพบนะคะว่า ปัญหาที่เคยทำให้เราร้องไห้ มันกลายเป็นครูที่สอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าเราหาคำตอบว่าทำไม แต่เป็นเพราะว่าเราเจอวิธีที่ว่าจะทำยังไงต่างหาก ข้อ 4 มองความเครียดเป็นพลังงาน ความเครียดนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นศัตรูใหญ่ คิดว่ามันคือพิษที่คอยกัดกินใจ พอเครียดทีไรก็รีบหาทางหนี หาทางดับ เหมือนกับพยายามที่จะปิดไฟไม่ให้มันลุกขึ้นมา แต่ความจริงแล้วค่ะ ความเครียดนั้นมันก็เหมือนกับไฟ ถ้าไฟลุกไหม้บ้าน มันก็สามารถทำลายทุกอย่างที่เราสร้างมา แต่ถ้าไฟอยู่ในเตา มันก็จะให้พลัง ให้ความอบอุ่น มันทำให้เราสามารถหุงหาอาหารได้ ความเครียดก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันเผาใจ มันก็จะทำลายความสุข ทำลายกำลังใจ แต่ถ้าเราใช้มันเป็นเชื้อเพลิง มันก็จะผลักให้เราก้าวต่อไป มันจะเร่งให้เราเปลี่ยนแปลง คนจำนวนมากแพ้เพราะว่ากลัวเครียด หนีมันทุกครั้งที่มันมา แต่คนที่ชนะคือคนที่หยิบมันมาใช้เป็นแรงผลักดัน เมื่อเจองานที่หนัก แทนที่จะบ่นว่าเหนื่อย เขากลับใช้แรงกดดันนั้น เป็นพลังให้รีบหาทางออก เมื่อเจอวิกฤต แทนที่จะจม เขากลับลุกขึ้นมาคิดใหม่ สร้างสิ่งใหม่จากแรงบีบคั้นตรงหน้า จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ อย่ามองความเครียดว่าเป็นศัตรู แต่มองว่ามันเป็นครู ครูที่คอยผลักให้เราเติบโต ให้เราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ให้รู้ว่าชีวิตนี้ไม่ได้มีแค่ความสบาย เมื่อคุณหันหน้าสู่ความเครียด ไม่ใช่วิ่งหนี คุณก็จะเห็นนะคะว่าแท้ที่จริงแล้วมันคือพลังงานที่รอให้คุณใช้ และเมื่อถึงวันนั้น ไฟที่เคยเผาคุณ ก็จะกลายเป็นไฟที่ผลักคุณไปข้างหน้า ข้อ 5 จัดการร่างกายก่อน ร่างกายกับใจมันไม่เคยแยกออกจากกัน เวลาร่างกายอ่อนล้า ใจก็จะพลอยอ่อนแอ เวลาที่ร่างกายไม่ได้พัก ใจก็ไม่มีแรงจะสู้กับอะไรทั้งนั้น หลายครั้งที่เราคิดว่าเราเครียดเพราะปัญหา แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะ รากของความเครียดที่แท้จริง อาจจะเริ่มจากที่ร่างกายพัง นอนน้อยเกินไป กินมั่วซั่ว ไม่ได้ขยับร่างกาย ไม่ได้ออกแรง สมองก็เลยหม่นหมอง หัวใจก็เลยแบกไม่ไหว ลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่คุณนอนเต็มอิ่ม ตื่นมาแล้วสดชื่น แม้ว่าจะเจอปัญหาใหญ่ ใจก็ยังพอที่จะสู้ไหว ยังสามารถคิดหาทางออกได้ แต่วันที่อดหลับอดนอนกินไม่เป็นเวลา เจอปัญหาเล็กๆ ก็เหมือนกับภูเขาลูกใหญ่ทับลงมา นี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ อย่าพยายามแก้ใจในตอนที่ร่างกายยังอ่อนล้า ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องคืนพลังให้กับร่างกายก่อน นอนให้พอ กินอาหารที่ดี แล้วก็ขยับร่างกายบ้างในบางครั้ง เพียงแค่เดินออกไปสูดลม เดินเล่นแค่ไม่กี่นาทีนะคะ สมองก็เปลี่ยนแล้วค่ะ เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่ถูก restart ใหม่ หลายคนพลาดเพราะมัวแต่วิ่งหาคำปลอบใจ แต่ไม่เคยจัดการกับร่างกายเลย สุดท้ายก็เหมือนกับซ่อมบ้านที่ไฟดับ ทำยังไงก็ไม่ติด เพราะต้นทางคือไฟฟ้าที่ไม่ได้ต่อ ถ้าอยากจะหยุดเครียดนะคะ จุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการดูแลร่างกายให้พร้อม เพราะว่าเมื่อร่างกายมีพลัง ใจก็จะมีแรง และเมื่อใจมีแรง ปัญหาทั้งหมดก็จะไม่ใช่แค่ภูเขาลูกใหญ่ แต่จะกลายเป็นเพียงก้อนหินที่เราสามารถเขี่ยทิ้งไปได้ ข้อ 6 พูดกับตัวเองใหม่ เสียงที่ทำร้ายเรามากที่สุด ไม่ใช่เสียงจากคนอื่นหรอกนะคะ แต่คือเสียงในหัวของเราที่คอยตอกย้ำเราว่าเราไม่เก่งพอ เราไม่ดีพอหรอก เราไม่คู่ควร เวลาที่เราล้มเหลวเรามักจะพูดกับตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ แต่ลองสังเกตดูนะคะ ประโยคสั้นๆแค่นี้ มันสามารถปิดประตูทุกบานได้ทันที เพราะถ้าบอกตัวเองว่าไม่ได้ สมองก็จะหยุดคิด หัวใจก็จะหยุดพยายาม แต่ถ้าเปลี่ยนเพียงนิดเดียวจากคำว่าฉันทำไม่ได้ เป็นฉันยังไม่ได้ลอง ประโยคนี้ก็เป็นการเปิดประตูขึ้นมาใหม่ทันที เพราะคำว่ายังไม่ได้ลองนี่หมายความว่า ฉันยังมีโอกาส ฉันยังมีหนทางที่รออยู่ มันไม่ได้จบ มันแค่ยังไม่ได้เริ่ม หรือเวลาที่เจอเรื่องเลวร้ายเรามักจะบ่นว่าชีวิตมันแย่มาก แต่ถ้าเปลี่ยนคำว่าเรื่องนี้กำลังสอนฉันอยู่ ความรู้สึกทั้งโลกก็จะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ จากความทุกข์ก็กลายเป็นบทเรียน จากอุปสรรคก็กลายเป็นครู นี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง ไม่ใช่การหาคนมาปลอบ ไม่ใช่การรอให้โลกใจดี แต่คือการเปลี่ยนถ้อยคำที่เราพูดกับตัวเอง เพราะคำพูดนั้นคือพลังงาน ถ้าพูดลบใจก็จะจม ถ้าพูดบวกใจก็จะลุก คนที่เขาประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่เป็นคนที่เวลาล้มแล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันยังไม่ยอมแพ้ ฉันแค่กำลังเรียนรู้ จำไว้นะคะ เวลาที่โลกภายนอกไม่เข้าข้างเรา ยังมีเสียงข้างในที่เราสร้างขึ้นมาเองได้ ถ้าเสียงนั้นพูดถูก มันก็จะพาเราขึ้นสูง แต่ถ้าเสียงนั้นพูดผิด มันก็จะพาเราตกต่ำลงไป ดังนั้น ถ้าอยากจะหยุดเครียดและเปลี่ยนชีวิต ให้เริ่มต้นจากการเปลี่ยนคำพูดที่คุณพูดกับตัวเอง ข้อ 7 อยู่กับปัจจุบัน ความเครียดนั้นส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะวันนี้มันเลวร้าย แต่มันเกิดขึ้นจากใจเราที่ยังติดอยู่กับเมื่อวาน บางครั้งเราจมอยู่กับอดีต คิดวนว่าไม่น่าพลาดแบบนั้นเลย ไม่น่าพูดคำคำนั้นเลย ไม่น่าตัดสินใจแบบนั้นเลย แต่ไม่ว่าเราจะคิดวนซ้ำสักกี่รอบ เวลามันไม่เคยย้อนกลับมานะคะ บางครั้งเราก็ปล่อยให้อนาคตมาหลอกหลอน กลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น กลัวว่ามันจะล้มเหลว กลัวว่าจะไม่สำเร็จ ทั้งที่ความจริง อนาคตยังมาไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ นี่คือที่มาของความเครียดนะคะ เราติดอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่มีอยู่จริง อดีตก็จบไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง แต่เราแบกมันไว้ทั้งสองข้าง จนใจของเราหนักเกินกว่าที่จะก้าวเดิน จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อคุณเลือกกลับมาที่จะอยู่ตรงนี้และเดี๋ยวนี้ ความเครียดมันก็จะเบาลงทันที ลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่คุณตั้งใจฟังเพลงเพราะๆสักเพลง เวลาที่คุณหายใจเข้าลึกๆแล้วมองท้องฟ้า เวลาที่คุณหัวเราะกับใครสักคนเต็มหัวใจ ตอนนั้นคุณไม่ได้คิดถึงอดีต ไม่ได้กังวลอนาคต แต่คุณอยู่กับปัจจุบัน และในปัจจุบันนั้นล่ะค่ะ ความสุขมันยังมีเสมอ เพียงแต่เรามองไม่เห็นก็เท่านั้น เพราะมัวแต่เงยหน้าไปมองอนาคต หรือตะแคงหันไปมองอดีต การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือก เลือกวางสิ่งที่จบไปแล้ว เลือกที่จะไม่แบกสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แล้วก็ใช้พลังทั้งหมดที่มีลงกับวันนี้ให้ดีที่สุด เมื่อถึงวันนั้นคุณก็จะค้นพบนะคะว่า ความสงบไม่เคยหายไปไหน แต่มันอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ในเดี๋ยวนี้ เพียงแต่ใจของเรายังไม่ยอมกลับมา ข้อ 8 เลือกสภาพแวดล้อม ใจคนเรานั้นก็เหมือนกับฟองน้ำ สิ่งที่อยู่รอบตัวจะซึมเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่ชอบบ่น ชอบด่า ชอบจิกกัดคนอื่น แม้ว่าคุณจะไม่ได้พูดอะไรเลย แต่ความหม่น ความลบ ความเครียด มันก็จะซึมเข้ามาอย่างเงียบๆ เหมือนกับนั่งอยู่ในห้องที่มีกลิ่นควันไฟ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้จับไฟตรงๆ แต่กลิ่นควันก็เกาะตัวคุณไปทั้งวัน ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่มองโลกกว้าง คนที่มีกำลังใจ คนที่พูดแต่สิ่งที่สร้างสรรค์ พลังบวกเหล่านั้นก็จะซึมเข้าสู่หัวใจของคุณเช่นกัน นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ ความเครียดจำนวนมากนั้นไม่ได้เกิดจากปัญหาที่เรามี แต่เกิดจากที่ว่าใครที่อยู่รอบๆตัวเรา เพราะคนบางคนนั้นเปรียบเหมือนกับน้ำใส อยู่ใกล้แล้วสบายใจ แต่บางคนเปรียบเหมือนกับพิษ อยู่ใกล้แล้วใจหม่นหมอง จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่อยากจะให้ความเครียดสะสม ลองเลือกสภาพแวดล้อมใหม่ เปลี่ยนวงสังคม เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนบรรยากาศ หรือแม้แต่การเดินออกไปนั่งใต้ต้นไม้สักพัก ก็สามารถทำให้ใจของเราโล่งขึ้นได้ อย่าคิดว่าการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมคือการหนีนะคะ แท้ที่จริงแล้วมันคือการปกป้องใจเรา เพราะใจของเราคือคุณสมบัติที่มีค่าที่สุด ถ้าเราปล่อยให้ใครก็ได้เข้ามาเหยียบย่ำ ใจของเราก็จะพังลงทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นจงเลือกให้ดี ใครที่ควรอยู่ใกล้ ใครที่เราควรอยู่ห่าง เพราะว่าคุณภาพชีวิตของเรานั้น มันก็สะท้อนจากคุณภาพของสภาพแวดล้อมรอบตัวเรานี่เองค่ะ ข้อ 9 หายใจลึกๆ บางทีวิธีคลายความเครียดนั้น ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิด ไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องไปหาหมอดู ไม่ต้องวิ่งหาคำตอบจากที่ไหนไกลเลยค่ะ แค่หายใจลึกๆให้ถูกต้อง ก็สามารถเปลี่ยนใจเราได้แล้วค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องงมงายนะคะ แต่วิทยาศาสตร์สามารถยืนยันได้ชัดเจน เวลาที่เราหายใจสั้นๆ ถี่ๆ ร่างกายก็จะส่งสัญญาณว่าเรากำลังตกใจหรือว่าเครียด หัวใจเราก็จะเต้นแรง กล้ามเนื้อตึง สมองก็จะผลิตฮอร์โมนความเครียดออกมาอย่างเต็มที่ แต่ถ้าเราหยุดสักครู่นะคะ หลับตาแล้วหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ ให้หายใจลึกๆเข้าไปจนสุดท้องเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆผ่อนออกยาวๆ สมองก็จะรับสัญญาณใหม่ทันทีว่าปลอดภัยแล้ว หัวใจก็จะเต้นช้าลง กล้ามเนื้อจะคลายออก สารความเครียดก็จะลดลงโดยอัตโนมัติ นี่แหละค่ะ คือพลังที่ซ่อนอยู่ในสิ่งง่ายๆที่เรามองข้าม เพราะการหายใจเป็นสิ่งที่เราทำทุกวัน แต่ไม่เคยใช้มันอย่างมีสติ ซึ่งจุดเปลี่ยนก็อยู่ที่ตรงนี้นะคะ ในวันที่วุ่นวาย ในวันที่ความคิดพันกันจนหาทางออกไม่เจอ ลองหยุดทุกสิ่งไว้ก่อน แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทำเพียงไม่กี่ครั้ง คุณก็จะรู้สึกเหมือนกับมีใครปัดฝุ่นออกจากหัวใจ เหมือนกับปิดเสียงวุ่นวายรอบตัว แล้วก็เปิดเสียงที่สงบข้างในใจ หลายคนวิ่งหาความสงบจนเหนื่อย แต่ลืมไปว่าความสงบนั้นอยู่ในลมหายใจของเรานี่เองค่ะ แค่คุณยอมกลับมาอยู่กับมัน ใจของคุณก็จะเบาขึ้นในทันที และเมื่อใจเบา ความเครียดก็ไม่อาจจับคุณได้อีกต่อไป ข้อ 10 ตัดสิ่งกระตุ้นที่ไม่จำเป็น ใจคนเรานะคะก็เหมือนกับแก้วน้ำ ถ้าใส่น้ำที่สะอาดลงไป น้ำก็จะใสสะอาด แต่ถ้าใส่น้ำโคลนลงไปแม้เพียงหยดเดียว ความใสก็จะหายไปในทันที ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าวันๆเต็มไปด้วยข่าวดราม่า เรื่องคนทะเลาะกันในโซเชียล หรือว่าเสียงบ่นเสียงด่าจากคนที่มีแต่พลังลบ ต่อให้ใจของคุณแข็งแค่ไหน สุดท้ายก็ถูกกลืนไปโดยไม่รู้ตัว ความเครียดส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากปัญหาแท้ๆของเรา แต่มาจากสิ่งที่เราปล่อยให้เข้ามาในหัวใจ เพราะว่าเราเปิดดูทีวี อ่านข่าวทุกข่าว ดูทุกดราม่า ฟังทุกเสียงนินทา แล้วก็เอาเก็บมาคิด เก็บเอามาแบก จนใจของเราหนักโดยไม่จำเป็น ลองถามตัวเองนะคะว่าสิ่งที่เสพ สิ่งที่ฟัง และก็สิ่งที่ดู มันมีประโยชน์กับชีวิตของเราจริงหรือเปล่า ข่าวบางข่าวรู้ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร นอกจากเพิ่มความกังวล คนบางคนพูดไปก็ไม่ได้เติมไฟ มีแต่ดึงเราให้ตกต่ำลง สิ่งพวกนี้ถ้าเกิดว่าตัดออกไปได้ ก็ควรที่จะตัดออกไปนะคะ อย่ากลัวว่าชีวิตจะขาดอะไรถ้าตัดสิ่งที่ไร้ประโยชน์ออก เพราะในความเป็นจริง คุณจะได้พื้นที่ว่างเพิ่มมากขึ้น พื้นที่ว่างให้สิ่งดีๆเข้ามาแทน พื้นที่ว่างให้ใจได้หายใจโล่งๆอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับห้องที่รกเต็มไปด้วยขยะ ต่อให้มีดอกไม้สวยๆมาวาง มันก็ไม่สดชื่น แต่ถ้าเราเก็บกวาดตัดสิ่งที่เกินออกไป เพียงแค่ดอกไม้ช่อเดียว ห้องทั้งห้องก็สามารถสดใสได้ ชีวิตจริงก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัดสิ่งกระตุ้นที่ไม่จำเป็นออกไป คุณก็จะเห็นว่าความเครียดนั้นไม่ได้เยอะอย่างที่คิด ที่มันเยอะเพราะว่าเราเก็บสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้มากเกินไป ข้อ 11 ทำสิ่งเล็กๆให้เสร็จ ความเครียดค่ะบางทีมันไม่ได้มาจากเรื่องที่ใหญ่โตอะไรเลย แต่มันมาจากงานเล็กๆที่กองพะเนินเทินทึกอยู่ข้างหน้า เหมือนกับภูเขาลูกเล็กๆพันลูกซ้อนทับกัน จนเราไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน สุดท้ายก็ปล่อยทิ้งไว้จนกลายเป็นก้อนหินที่กดทับใจไปทุกวัน ลองนึกภาพโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยกระดาษกองพรุงพรัง ทุกครั้งที่นั่งลง สมองเราก็จะสับสน ไม่รู้ว่าจะหยิบอะไรก่อน ความเครียดก็จะยิ่งท่วม แต่วินาทีที่เราเริ่มหยิบงานเล็กๆมาทำให้เสร็จสักชิ้นสองชิ้น ความรู้สึกก็จะเปลี่ยนไปทันที เพราะการทำสิ่งเล็กๆให้เสร็จ มันไม่ใช่แค่การปิดงาน แต่มันคือการปลุกความมั่นใจว่าเรายังทำได้ เรายังไปต่อได้ นี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ อย่ารอให้งานใหญ่เสร็จทีเดียว เพราะว่ามันจะทำให้ใจของเราท้อ แต่ให้หั่นมันออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆจัดการ เหมือนกับคนที่ต้องกินข้าวทั้งหม้อ จะกินทั้งหมดในคำเดียวก็สำลักใช่ไหมคะ แต่ถ้าตักทีละคำ เดี๋ยวไม่นานก็หมดได้ หลายครั้งความสุขและก็ความมั่นใจของเราไม่ได้มาจากความสำเร็จที่ใหญ่โต แต่มาจากความสำเร็จเล็กๆที่เราสะสมในทุกวัน งานเล็กๆที่เสร็จไปทีละชิ้น คือก้อนอิฐที่ปูทางไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า ดังนั้นนะคะ ถ้าเครียดเพราะงานล้น เครียดเพราะว่าชีวิตยุ่งเหยิง อย่ามัวแต่นั่งกุมขมับ มองภาพรวมจนใจพัง แต่ให้เริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุดที่อยู่ตรงหน้า ทำมันให้เสร็จนะคะ แล้วคุณก็จะเห็นว่าความเครียดมันจะคลายออกทีละน้อย เหมือนกับปมเชือกที่คลายออกทีละปม จนในที่สุด เชือกทั้งเส้นก็คลี่ออกทั้งหมด ข้อ 12 รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งชั่วคราว ความเครียดที่คุณเจอในวันนี้มันอาจจะหนัก มันอาจจะทำให้คุณน้ำตาไหล อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับ แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะคะ มันไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไป ทุกสิ่งบนโลกนี้ล้วนมีเวลาของมัน แดดในยามเช้าไม่ได้สว่างไปถึงค่ำ ราตรีที่มืดมิดก็ไม่เคยมืดไปทั้งปี แม้แต่พายุใหญ่ที่โหมกระหน่ำ สุดท้ายมันก็ยังต้องสงบลง ความเครียดก็เช่นเดียวกันค่ะ มันเข้ามาเหมือนกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ แต่ไม่มีแขกคนไหนที่จะอยู่กับเราตลอดไปได้ มันจะมาและมันก็จะจากไป หลายคนแพ้เพราะเชื่อว่าความทุกข์นั้นจะอยู่กับตัวเองตลอดชีวิต ก็เลยถอดใจ เลิกสู้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลอง แต่คนที่รอดคือคนที่รู้ว่านี่คือสิ่งชั่วคราว ถ้าเกิดว่าอดทนผ่านคืนนี้ไปได้ พรุ่งนี้เช้าแสงแดดใหม่ก็จะส่องมา เมื่อคุณเชื่อว่าทุกอย่างนั้นไม่จีรัง ทุกอย่างจะต้องผ่านไป ใจของคุณก็จะไม่จมอยู่กับความทุกข์จนหมดแรง เพราะคุณรู้ว่าต่อให้วันนี้มันจะหนักหนาเพียงใด วันหนึ่งมันก็จะเบาบางลง และเมื่อถึงวันนั้น คุณก็จะกลับขึ้นมายืนได้อีกครั้ง อย่าลืมนะคะว่ารอยแผลที่เคยทำให้เราร้องไห้ในอดีต วันนี้พอหันกลับไปมอง มันก็แค่เรื่องเล่า มันก็แค่ความทรงจำ นั่นแหละค่ะ คือหลักฐานที่บอกว่า ความเจ็บปวดทุกอย่างล้วนแล้วมีวันสิ้นสุด ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณกำลังเครียดอยู่ในช่วงนี้ ให้บอกกับตัวเองว่า นี่ก็แค่ช่วงเวลาหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แล้วใจของคุณก็จะมีแรงเดินต่อ และนี่ก็คือความจริงที่เปลี่ยนได้ทั้งชีวิต ไม่มีความเครียดไหนที่ยืนยาวกว่าความเข้มแข็งในใจของเรา ทุกอย่างล้วนแล้วชั่วคราว แต่ใจที่ไม่ยอมแพ้ จะทำให้เราสามารถผ่านไปได้ทุกอย่าง ซึ่งทั้งหมด 12 ข้อนี้ไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนเลยนะคะ แต่มันคือกุญแจที่จะทำให้ความเครียดกลายเป็นเรื่องเล็ก และก็กลายเป็นพลังที่ทำให้คุณเดินต่อไปได้ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ